สวัสดีค่ะ เราจะขึ้นไปบนยอดเขานู้น เห็นไหม เดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อน
Oh, it's not.
สวัสดีค่ะ นี่นะคะที่เราจะขึ้นไป มอลดาลฟอสนะ ชูยง น้ำตก นี่นะกลุ่มเราอนาลิซา ไฟไว้ น้ำตกสวยมาก สีฟ้าคราม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ขึ้นไป ก็ไกลอยู่นะคะ อันนี้เป็นต้นถั่วนอร์เวย์ด้วย ถั่ว เขาไม่ค่อยมีลูกหรอก เขาเรียกถั่วรูปหัวใจ ถั่วรูปหัวใจ อันนี้ก็เป็นอ่า อะไรนะ อาป่าอุทยานแห่งชาติ น้ำตกชื่อมอนดัลโพส ชื่อ มอนดันน้ำตก หน้าผากเงา เสียงน้ำตกตลอดทาง น้ำตกจะยิง เห็นไหมขาวๆอเล็กซานดราอเล็กซานดราพูดกันนะ โอ้นี่เป็นต้นนี้นะคะเนี่ย ต้น อันนี้มันกำลังเป็นลูก อ่าลูกอ่า อะไรนะบริงบาย ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะลืม บริงบายอ่าตาบริงบายภาษาไทยอะรัดเบอรี่ ลืมแล้ว รัดเบอรี่นะคะนี่ มันเกิดอย่างนี้เลยนี่ทุกคน เก็บกินอย่างนี้เลยแต่มันยังไม่มีลูกเนาะ เป็นป่าเลยเนี่ย เทียบเลยดูน้ำตก น้ำตก เห็นปะ ไปค่ะ ขึ้นบนเขาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ไอ้ อันนาลิซา Hvor skal du hen? Frozen? โอเค Hurra! โอเค ก็มีลูกเขยแล้วก็ลูกสาวนะคะแล้วก็หลานๆลูก ก็สองแสบ ป่าเฟิร์นสีเขียว มีอะไร มีกระรอกกระแตข้างในปะ ว้าว เฮ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้ ใช้เวลาเดินนานอยู่นะจ๊ะ เพราะว่ามากับเด็กเนาะ ชมนกชมไม้ไปเรื่อย อีกคนก็เดินเร็วมากเลย บอกให้ไปพร้อมเพื่อนนะ ฮะ Kjempeflott du er. Vil du ha vann? What is this? Apotekol? Jo. อ๋อ ต้นไม้ โอ้เหมือนหน้าคนเลย
Jeg har ikke laget det her.
อืม น้ำตกสวยมากเพื่อน อ้าวคุณติ๊ก เขาไม่ถึงง่ายนะเพื่อนๆ ดูสิ <laughs> ขี่ไม้กวาดอยู่เนี่ย ขี่ม้าอย่างเงี้ยไม่ถึงนะ นู้นตรงหว่างๆนู้นนะที่เราจะขึ้นไปนะ ไกลอยู่นะจ๊ะต้องเดินอ้อม พูนตรงพูนนะเห็นบ่ ไกลมาก ยังไม่ใกล้เลยจ้ะทุกคน มีน้ำตกสองสายนะคะ นะ เห็นไหม อันนั้นที่เราไม่ได้ไปหรอกเราไปอีกอันหนึ่ง มีอะไรมีกระรอกกระแตข้างในปะ ว้าว เฮ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้ ใช้เวลาเดินนานอยู่นะจ๊ะเพราะว่ามากับเด็กเนาะ ชมนกชมไม้ไปเรื่อย อีกคนก็เดินเร็วมากเลย บอกให้ไปพร้อมเพื่อนนะ ฮะ Kjempeflott du er. Vil du ha vann? What is this? Apotekol? Jo.
อ๋อต้นไม้ โอ้เหมือนหน้าคนเลย
Jag har inte glömt det här.
อืม น้ำตกสวยมากเพื่อน อ้าวคุณติดดิ เขาไม่ถึงง่ายนะเพื่อนๆ ดูสิ <laughs> ขี่ไม้กวาดอยู่เนี่ย ขี่ม้าอยู่เงี้ยไม่ถึงนะ นู้นตรงวังๆนู้นนะที่เราจะขึ้นไปนะ ไกลอยู่นะจ๊ะต้องเดินอ้อม พูนตรงพุ่นนะเห็นบอก ไกลมาก ยังไม่ใกล้เลยจ้ะทุกคน มีน้ำตกสองสายนะคะ นะ เห็นไหม อันนั้นที่เราไม่ได้ไปหรอกเราไปอีกอันหนึ่ง มาค่อน ค่อนทางแล้วเพื่อนๆ ค่อนทางแล้วนู่นน้ำตกที่เราจะต้องไปอยู่ นั่นเลย เดี๋ยวซูมให้ดู นะ สวยไหม นี่ ไง น้ำใสมากเพื่อน โอ้น้ำตกตรงนู้นก็สวยเพื่อนๆแต่เราไปไม่ถึงหรอก อ่ะเรามาถึงแล้วเราก็ต้องเขียน เขียนชื่อที่อยู่ว่าใครมาถึงนี่บ้างแล้ว เขียนมาโทรด้วยนะคะ ถึงแล้วน้ำตกแต่ว่ายังไม่ใกล้สุดนะ ไปนู่นไง ลึกๆเลย ถ้าไปลึกๆก็เปียกเลย บอกเลย เสียงซูซ่าซูซ่าน้ำตกนะคะ อุ้ยดอกนี้สวยมากเพื่อนๆดอกอะไรอ่ะ เหมือนดาวเลยนะ ป่าเลยจ้ะ อืมใกล้ธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติ อ่าลูกจับผีเสื้อน้อยได้นะคะ อ่าใช่ อ่าสวยจังเลย สมคุณ อ่า อันนี้สามีแห่งชาตินะ โอ้ยเขาเสร็จแล้วเห็นไหม ถึงข้างบนแล้วเพื่อนๆถึงข้างบนแล้วค่ะ เหนื่อยอยู่นะ นี้เราทุกคนก็ใส่เสื้อกันฝน เออดูมหาแรง ทุกคนต้องใส่เสื้อกันฝนนะจ๊ะไม่งั้นเปียกนะ ก็ มาถึงแล้วน้ำตก มาถึงแล้วเพื่อนๆ ใกล้เข้ามาอีกนะ สวยไหมคะสวยไหม
Annelisa kommer til unnsetning! Hun er superhelt! Annelisa er superhelt!
โอ้ในระหว่างทางก็เจอต้นไม้ด่างนะคะ เมืองไทยขายต้นเป็นล้านเห็นไหม นอร์เวย์ก็มีนะคะ โอ้ ต้นไม้สองสีเนาะ ถอนไปสิดีมั้งนี่ ต้นเป็นล้านฮะ ไงคะ สวยไหม
ก็จบทริปน้ำตกครอบครัวนะคะ เป็นทริปที่มีความประทับใจมากนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บังอรและลูกๆด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า